ส่วนเหตุการณ์นี้โอ้โหสร้างความสะเทือนใจให้กับคนเป็นพ่อเป็นแม่มันมีคลิปหนึ่งคุณผู้ชมแม่เนี่ยเอาไม้ตีลูกแบบไม่ยั้งจนไม้หักเลยนะคะมันเกิดอะไรขึ้นย้อนไปดูภาพเหตุการณ์ค่ะ
ลำดับที่ห้าเชิญที่
เนี่ยคุณผู้ชมคิงตีแบบ
อืม
ไม่ยั้งอ่ะน้องเขาก็เหมือนร้องขอชีวิตเลยนะคะผู้สื่อข่าวของเราค่ะคุณอนุศักดิ์ภูมิเทศลงพื้นที่ไปที่ตำบลแพรกศรีราชาอำเภอสรรคบุรีจังหวัดชัยนาทไปเจอกับแม่ของน้องค่ะที่ถูกตีในคลิปแม่ของน้องบอกว่าตัวเองเนี่ยมีลูกสาวสองคนคนโตก็คือเด็กที่โดนตีนะคะที่อยู่ในคลิปเนี่ยอายุเก้าขวบคนเล็กอีกคนเนี่ยคือแปดขวบส่วนสามีก็เลิกรากันไปนานแล้วทุกวันนี้ตัวเองก็ต้องทำงานอยู่ที่คาแคร์เวลาไปทำงานเธอจะฝากลูกสาวสองคนไว้กับคุณยายข้างบ้านค่ะ
อืม
ลูกคนเล็กแปดขวบเนี่ยไม่ค่อยดื้อยายพูดอะไรก็ฟังแต่ปัญหาคือลูกสาวคนโตที่เห็นในคลิปเนี่ยเป็นเด็กดื้อค่ะชอบหนีออกจากบ้านไปเที่ยวบางทีเนี่ยเดินไปไกลหลายกิโลเมตรกลับมาบ้านอีกทีก็ค่ำมืดแล้วแม่เนี่ยเป็นห่วงว่าลูกจะตกอยู่ในอันตรายวันเกิดเหตุค่ะลูกสาวทำแบบนี้อีกตัวเองต้องทิ้งงานแล้วก็เดินไปตามลูกบอกให้เข้าบ้านลูกไม่ฟังค่ะ
อืม
ยอมรับว่าตอนนั้นน่ะอารมณ์คนเป็นแม่มันเหลืออดจริงๆ
ครับ
ก็เลยคว้าไม้ตีอย่างที่เห็นในคลิปแต่เธอบอกว่าที่ทำไปทั้งหมดเพราะว่ารักลูกแต่ว่าภาพที่ปรากฏออกไปเธอยอมรับว่ามันดูรุนแรงแล้วก็รับปากว่าจากนี้คนเป็นแม่จะไม่ทำแบบนี้อีกค่ะ
โห แล้วอีกอย่างหนึ่งไม้มันผุแล้วด้วยไงไม่ค่ะเพราะหนูไม่เคยตีเขาจริงๆไม่เคยตีเขาเข้าใจผิดหนึ่งหนูไม่ได้ทารุณเขา หนูบอกว่าอย่าไป บอกว่าอย่าไปหาคนอื่น เขาก็ไปบางทีผู้ชายเนี่ยไปนั่งเล่นนะเขามันไม่ใช่ค่ะเจ้าของเป็นผู้หญิงอย่าคอมเมนต์หนูเลยแบบว่า อย่างนั้นนะว่าแม่ไม่ดีคือว่าถ้าเป็นลูกเจ้าของมากจะเป็นห่วงนะ ผู้หญิงคนเดียวเนาะ
ค่ะทีมข่าวก็ไปคุยกับน้องที่ถูกแม่ตีนะคะก็พบว่าตัวน้องก็มีร่องรอยบาดแผลบ้างตามเนื้อตัวน้องบอกว่าตอนที่แม่ตีเขาเจ็บจริงๆนะแต่ไม่โกรธแม่เพราะว่าแม่เนี่ยปกติก็ไม่ได้ตีเขาบ่อยๆถ้าไม่ดื้อจริงๆแม่ก็จะไม่ตีค่ะเธอบอกว่าหลังจากนี้จะไม่ออกจากบ้านและไม่ไปเล่นไกลๆอีกแล้วนะคะเรื่องนี้ทางตำรวจสภ.สรรคบุรีก็เรียกคุณแม่คนนี้ไปว่ากล่าวตักเตือนค่ะแล้วก็ย้ำว่าอย่าทำกับลูกแบบนี้อีกนะมันผิดกฎหมาย
อืม
ขณะที่วันนี้ทีมข่าวช่องวันนะคะประสานไปยังพม.จังหวัดชัยนาทให้เข้ามาดูแลความเป็นอยู่ของครอบครัวนี้ค่ะซึ่งทางพม.ก็ทราบเรื่องแล้วแล้วบอกด้วยว่าเดี๋ยวจะให้เจ้าหน้าที่มาให้คำปรึกษาเรื่องการเลี้ยงดูลูกรวมถึงเห็นว่าเด็กผู้หญิงเนี่ยก็กำลังจะโตเป็นสาวแล้วเนี่ยแปดเก้าขวบกันแล้วเดี๋ยวจะแนะนำน้องๆเรื่องของการประพฤติตัวให้เหมาะสมด้วย
ครับ อืม ในรอบสัปดาห์นี้มีเรื่องราวเกี่ยวกับเด็กนี่คือหลายแง่มุมเลยนะฮะ
อืม ใช่ ค่ะ
ก่อนหน้านี้ก็คือการแสดงออกซึ่งความรักความผูกพันต่อลูก
ใช่อันนี้ก็
แล้วก็การสั่งสอนอบรมลูก
การลงโทษอะเนาะ
ทุกอย่างอยู่ต้องอยู่บนหลักของความพอเหมาะพอดี
ค่ะ จริงค่ะ
ถูกไหมฮะ
สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ